สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มาฮอดแล้วพี่น้อง ฮอดแต่เช้าเลยมื้อนี้ เดอะมอลล์บางกะปิ ตะวันนา <coughs> ตะวันนาเดอะมอลล์บางกะปิ มื้อแลงพ้อกันพี่น้อง กทม. กรุงเทพฯ ผู้ใดอยู่ใกล้เดอะมอลล์บางกะปิก็มาเด้อ ฮอดแล้ว ถึงที่ทำการแสดงแล้วนะคะ ฮอดแต่เช้าเลย สินอน หม่องนอนก็สะดวกสบาย อลังการงานสร้างเลยหม่องนอน พุ้น นอนลงไป หม่องนอนอลังการงานสร้างพุ้น ที่เก่าเวลาเดิม เดอะมอลล์บางกะปิ ฮะ ฮอดแล้ว หาสาดไปเนาะ มื้อนี้ตะวันนาเดอะมอลล์บางกะปิ มื้ออื่นก็สิไปปลวกแดงระยอง หม่องนอนบ่อึดบ่อยากพุ้น นอนลงไป
วนบ่ได้บ่
ฮอดแต่เช้าตรู่เลยนี่ เมื่อคืนเราไปนอนอยู่ พักอยู่อั่นปั๊มพีทีปากซ่อง ออกจากพุ้นมาตี 4 มันก็มาฮอด โอเคพี่น้อง พ้อกันค่ะ อัปเดตพี่น้องได้เบิ่ง ตอนนี้เฮามาฮอดแล้ว พ้อกันเด้อค่ะ มื้อแลงเด้อ